ก็มีความคิดว่า
พังเยอะแล้วเนี่ย
อ่ามันมันสนิมมันกินลึกแล้วอากูเช็คแล้วว่า กระดาษทรายขัดก็ไม่จบแล้ว
นี่
ก็นี่ก็รื้ออะไรให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ
เออ
อากูทำใช้งานจริงๆอ่ะอากูต้องล้างบินทรงบินซีนสะอาดหมดใช้เงินน้อยที่สุดอะนะคือถ้าใช้เงินเยอะทำไงก็ได้ซื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บมายัดยัดมันก็จบครับสวัสดีครับพบกับอากู๋คอกซิ่งนะครับ
ใช่ อ่า มาแล้ว
อ่านี่ก็
ตามคำขอของ
ตามคำขอเลยครับวันนี้อากูก็จะเริ่มซ่อมมอไซค์วิบากนะ
มอเตอร์ไซค์ อ่า
อันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆในการซ่อมมาบอก
ประหยัดประหยัด
น้องๆเพื่อนๆประหยัดประหยัด
<laughs>
เนี่ยคือลักษณะแกนพวกเนี้ย
นี่
มันเป็นสนิมแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่ก็คือ
อ่า
ร้านเนี่ยหรือตามอู่เนี่ยเขาก็บอกว่าใช้ไม่ได้ทิ้งหรือว่าต้องซื้อแกนใหม่ใช่ป่ะ
อืม ใช่
แต่อากูว่า
โอ้
ก็มีความคิดว่า
พังเยอะแล้วเนี่ย
อ่ามันมันสนิมมันกินลึกแล้วอากูเช็คแล้วว่า กระดาษทรายขัดก็ไม่จบแล้วมันกินลึก
นี่ ใช่
เนี่ยขัดเนี่ยอันนี้ขัดเลี่ยมแล้วมันมันกินลึกมันไม่โอเคแล้ว
เปลี่ยนซีลก็ขาดอืม ใช่
ใส่ซีลเข้าไปก็รั่วแน่
ใช่
อากูก็มีความคิดว่าจะลองรื้อมันดู
อ่า
แล้วก็คิดว่าจะลองไอ้เนี่ยไอ้ด้านในเนี่ยจะจะกลับมาไว้ด้านนอกเนี่ยว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวอากูรื้อให้ดูดีกว่า
อ่า งั้น อ่าก็คือวันนี้จะมาลองรื้อโช้คก่อนเลยอันดับแรก
รื้อโช้คอ่าอ่าว่าเราจะซ่อม
อ่า
นี่อันนี้เราก็
นี่ถอดมาแล้ว
มาแล้ว สาม
หรือลองรื้อดูก่อน
ดูก่อนว่าว่าเราจะแก้ไขไงได้ โอ้โหแน่น
ของไม่เคยแกะ
แน่น
เบื้องต้นจัดโช้คก่อนเลยครับ
ใช่เพราะว่าโชว์ก็ไม่แพงแพงแพง
แพงนะ คู่หนึ่ง
ต้องกลับไม่ พอเราเซฟตรงนี้ได้มันก็ทุนไปได้ได้หน่อย ครับแล้วก็มันก็จะมีน็อต หกเหลี่ยมอยู่ด้านในเนี่ยตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
ว่าคนที่เขาอ่าอากูก็จะ
หรือถ้าเคยรื้อก็จะรู้แหละ
อ่าถ้าคนเคยรื้อก็จะรู้
ใช่
นี่อากูก็จะรื้อให้ดูโอ้น้ำมันน้ำมัน
ไม่ออกครับไม่ออก
น่าจะออกหน้าออกละออกละ
ว้าว
นี่น็อตหกเหลี่ยมมัน
อ่า
ไอตัวนี้มัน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 เสียบไว้
อ๋อ
มันเสียบไว้แล้วค่อยๆเคาะถ้าตัวไหนง่ายก็พยายามเอาตัวไหนขีดนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย มันก็จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้มัน
อ่ามันเป็นอย่างเงี้ย
หัวเดือย แล้วเราจะทำยังไงมันดี
ก็
<coughs> ไหว
อันนี้ก็เป็นชุดวาล์ว เนี่ยชุดวาล์วข้างในมัน พวกนี้ไม่พวกนี้ไม่เสีย
อืม
พวกนี้ไม่เสียหรอก
วาล์วไม่เสียอยู่แล้ว
อ่าวาล์วไม่เสีย
ใช่ตัวนี้แหละ
อันนี้คือปัญหาที่เราคุยก็คือว่า
นี่
เนี่ย
แกน
แกมันเป็นสนิมขัดไงก็ไม่จบขัดเนี่ยขัดเนี่ยผมพยายามขัดจนเลี่ยมแล้ว
ดูดิ อย่างแย่ ใช่เนี่ยครับ
มันไม่จบ
คือถ้าเล็บจิกแล้วสะดุดอะยังไงก็ไม่รอด
ใช่มันไม่จบ
ยังไงก็ใช้ไม่ได้
อันนี้กูก็เลยมีความคิดว่ากูจะกลับ โดยที่ จะเอาทางเนี้ย
อ่า
กลับขึ้นไปให้มันอยู่งี้
เอาสนิมไว้ข้างใน
อ่า เพื่อจะใช้งานต่อ
ลองดูลองดู
อ่าลองดูแล้วก็
แล้วเนี่ย
ไอชุดนี้ก็
มันตีได้นะ
มัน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 ทุบมาก็มีก็คือเราต้องใช้หินเจียเปิดหรือว่าถ้ามีเพื่อนไปลงกลึงก็ให้ลงกลึงล้างให้ก็ได้ลงกลึงล้างออกแล้วมันมันก็
อ่า อ๋อ
มันก็จะแยกได้เพราะเราจะต้องกลับด้านไง
อืมก็ต้องเชื่อมกลับอ่ะดิใช่ป่ะ
อืม ไม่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 ต้องเชื่อมก็ได้เพราะว่ามัน มันเหมือนมันเป็นแปะธรรมดาอยู่ข้างในเออเดี๋ยวลองดูแล้วก็
เหรอ
ก็นี่ก็รื้ออะไรให้ดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะ
อ่า
นี่ อันนี้คือซีลกันฝุ่น
ซีน ใช่
ฝุ่นนอกอันนี้ อาจจะมีขายแล้วก็จะ
อันนี้อ่านี่ยางกันฝุ่น
อืม
แล้วก็จะมีซีลรีดน้ำมัน
ใช่ใช่มันมีซีล
อยู่ในนี้
มันมีซีลรีดน้ำมันอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้ เนี่ย นี่ว่าไอซีลตัวนี้ มันต้องหาเปลี่ยนแหละ
มีเยอะแยะน่าจะสเปค
อืม
วี อาร์ หรืออะไรพวกนี้แหละ
ใช่ใช่เพราะมันแกนสาม
เอาไปเทียบร้านอะไรได้
แกนสามสามนะ
อืม
เนี่ยมันก็มีประมาณนี้แล้วก็
อ่ะงัดซีลออกมานะครับ นี่เลย
โอ้
แข็งที่ผาย
นั่นนี่แหละ ปกติเขาเอาซีลออกเห็นเขาบางบางที่เขาก็เอาอะไรนะเอาเอ้ยมันวิ่งได้นี่หวะ ออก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 อยู่ มัน บางที่เขาก็เอาอะไรเกลียวปล่อยอะขัน
อืม
แล้วงัดขึ้นมา
ก็คือมันเสียแล้วไง
เออใช่
ไม่เดินเลย ไม่เดินเลย
ไม่เดินเลย
อยู่ที่เดิม แข็งเลย ไม่เกี่ยวปล่อยละ
ต้องหาเกลียวปล่อยมาขัน
อืมใช่ ตืดเลย
รอแป๊บ
ชุบอ่ะ
เราต้องต้องรอต้อง
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่แล้วกระตุกกระตุก
อะไรเซฟหน่อย แต่เนี้ยน่าออกนะ
น่ะปกติก็งัดอย่างนี้แหละ
จะลองเบา
ใช่ มันก็ไม่แน่นมากหรอก อืม นะครับเทคนิคเทคนิคอ่าเดินแล้วเห็นไหม
ลื่นลื่นลื่น
เอามา ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
อืมแน่นแน่นแน่นเพราะว่าถ้าไม่แน่นมันจะไม่ เราไม่กล้าเคาะแรงกลัวบามันเสียด้วย โอ้ไม่ได้ไม่ได้เป็นรอย
อืม
เป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยไม่ดีไม่ดี โอเค แต่มันขึ้นนะผมว่ามันขึ้นมานะ
บ่าไม่เท่าไหร่หรอกเพราะมันการแค่ฝุ่นเอง
อืมแต่ว่าเราไม่อยากเป็นรอยเดี๋ยวเอาเอาหาอะไรมาลองแล้วเคาะ
อืม นี่เอากระดาษรอง
ใช่เทปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้เล่นดิบๆเป็นรอยไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวบางฝุ่นบาง
<laughs> เอ อออกแล้ว นี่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 คือบ่าของเขานะครับ
อันนี้อันนี้มันก็เป็นบาร์
อืม
ตอนเราประกอบเราก็ต้องทำความสะอาด
ใช่
นี่ก็ซีลเขาอันนี้ก็เราก็ต้องไปเทียบเนาะ
ใช่ ใช่
เนี่ย
ไม่ยากไม่ยากอันนี้
ไม่ยากไม่ยากตอนนี้เดี๋ยวเรามีอะไรแข็งแข็งมาก นี่ นี่โชคก็จะมีอยู่ประมาณนี้ประมาณเนี้ย
อืม
เนี่ย
ทีนี้แหละเราจะเอากลับด้านเนี่ย อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้ครับ
เออนี่อันนี้กูอากูก็ไปให้
ไปส่งโรงกลึงมาเลย
เออไปให้ลงกลึงทำไปล้างล้างอันนี้มาให้แล้วเนี่ย
ปาดหน้ามันทิ้งอาเทียบให้ดูหน่อย
อ่าปาดหน้าทิ้งจะไปดูอันที่ยังไม่ปาดจะเป็นอย่างนี้
นี่ อ่า เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไร เพื่อเราจะกลับเอาแกน
ใช่เพื่อเพื่อเราจะกลับเอาเอาแกนเนี่ย
เอาแกนดีออกมาข้างนอก
ใช่ใช่
<laughs>
เออเราจะกลับแกนดีมาข้างนอกแล้วก็
อ่า
ของมันก็ไม่มีอะไรเยอะที่ที่
ใช่ นี่ครับ
พอปาดออกมาแล้วมันก็เป็นชิ้นเนี้ย
อืม เหรียญน่ะ
เออมันเป็นคล้ายๆปิ้นแต่อะไรแล้วก็มีโอลิง
เออ ยาง
ยางอะไรสักอย่างของเขาอะที่กันน้ำมันอ่ะ
เออเออ
เนี่ย อ่าเนี่ย
แค่นี้เอง
ในข้างนี้ยังไม่ได้ไปให้เขาล้างอันนี้อากูไปให้เขาล้างมาข้างให้
ไปลองมาข้างหนึ่งก่อน
เออจะได้ให้ให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่า
อันนี้เดี๋ยวอากูก็จะประกอบให้ดูก่อนนะว่า
ลองดู ลองดู
อ่าแต่ว่าโชคไอโอลิงเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ทำให้ดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
อ่า
ไอ้ตรงนี้เราก็ขัดนิดนึง ให้มันลื่นเพราะว่าถ้าไม่ขัดอ่ะ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรข้างในมันจะเป็นวูบูลีนอ่ะ
อ่า
ข้างในมีวูบูลีนนะ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ขัดอ่ะ
กินหนึ่ง
มันจะมันจะฝืดแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้
ใช่
แล้วก็ ขัดให้ลื่นเท่าที่ขัดได้นะ
นี่ขัดเข้าไปขัดเข้าไป
อ่าอันนี้ทำให้ดูตัวอย่างนะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวอากูทำใช้งานจริงๆอ่ะอากูต้องล้างบินทรงบินซีนสะอาดหมดอันนี้ทำเป็น
ใช่
แนวทางให้ดูว่า มันจะได้ไหมความคิดที่ว่าเราจะกลับแกนมันอ่ะเพื่อเราจะใช้งานต่อ
นี่
เนี่ย นะแล้วก็คราวนี้เราก็ เริ่มประกอบกลับก็คือ
อ่า
อ่าอันนี้ ก็
เอา เอาแกนสะอาดไว้ข้างนอกแล้วทีนี้
อ่าอันนี้อันอ่าก็คือต้องต้องไว้อย่างนี้ละปึ๊บลงไป
กลับด้าน ปึ๊บ อ่า
ปึ๊บนะ
เราก็จะได้แกนใหม่
อ่าเราก็จะได้แกนใหม่แล้วเราก็เนี่ยชุดแปะที่ออก
อืม
มันไม่มีอะไรก็คือนั่นแล้วมันก็ อ่าแล้วก็เอากลับเข้าไป เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ กลับเข้าไป
อ่า
เพราะมันใช้เสียบเขาเฉยเนี่ย แทกให้สุดแล้วเราก็เอาหกเหลี่ยมใส่กลับ
อืม
ครับปึ๊บลงไป
หกเหลี่ยมมันก็จะไปดึงแกนข้างในอีก
อ่ามันจะมันคล้ายๆมันยึดชุดวาไว้อะแล้วก็บีบโอลิงที่ที่ที่แค่นั้นอะ
อ่า อ่า
กันรั่ว นะครับ อันนี้เราซ่อมแบบประหยัดนะ
ถูกมากๆไม่ต้องซื้อแกนอ่ะ
อืม เพราะหลายๆคนก็คืออาจจะแบบ ส่วนใหญ่ก็จะทิ้งนะ
ใช่มันเป็นมันเป็นรอยแล้วไงแต่ว่าข้างในมันยังใช้ได้อยู่
มันลอยแล้วมัน ใช่ใช่เราก็ลองกลับดูว่า
แม่งดูดิ
ปึ๊บ
เอาละแน่นละหนึ่งฝั่งนะครับน้องๆ
อ่าอันนี้ปึ๊บ นี่เราก็ ทีนี้เรา นี่อันนี้ข้างนี้ธงซีนอากูไม่ได้รื้อนะเพราะว่าอันนี้รื้อให้ดูข้างเดียวเพราะไงเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนหมดอันนี้เราจะลองประกอบให้ดูว่า
อ่า ลองสวมดู
ว่ามันออกมามันจะได้หรือเปล่าลักษณะของมันที่เราคิด
เฮ้ย
นี่แล้วก็ประกอบเข้าไป อ่า
แม่งโคตรจีนเลย
เออปึ๊บเนี่ย
แต่ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย
แล้วก็ อ่าแล้วเราก็ นี่ครับ
ว้าว
แล้วเดี๋ยวไงถ้า ท่านนั่นก็บางทีอาจจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่ว่ากูไปซื้อซีลซื้ออะไรให้เรียบร้อยประกอบเซตน้ำมันแล้วกดให้ดูหรืออาจจะอยู่ในรถเลยรอดูอีกทีก็ได้
เอ้ ย อ่า อ่าเฮ้ยนี
แต่เนี้ยคือ อันนี้อันนี้อันนี้คือ
่เป็นไงครับ เอาแกนในไว้นอกเรียบร้อย
เห็นไหม อ่าเนี่ยแล้วก็ลองกด
มันก็จะไม่เจอรอยสนิม
เห็นไหม อันนี้มันยังเลอะอยู่เดี๋ยวไปเอาผ้ามาเช็ดให้ดู
อ่า
แป๊บหนึ่ง
เทียบเลย
เพราะว่าผ้าไม่ไม่มี
โอเค
นี่
และนี่ก็คือแกนที่เรากลับด้านออกมา
อ่า ใช่มันก็จะเป็นลักษณะนี้
เฮ้ยอย่างก็แกนใหม่โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่า ใช่ไหมเนี่ยปุ๊บ
โอ้โห
เราก็น่าจะยังจะใช้งานได้นะ
ใช่นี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 ่
เนี่ยดีกว่าที่
โอ้ยได้ใช้ได้เลยแหละโอ้โหนี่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 
อ่าเนี่ย อันนี้
นี่อ่ะกูกูนอนกูนอนโชว์ก่อน
อ่ะ
นี่ให้น้องๆดูก่อน
เนี่ย
ว่าเดิมมันเป็นอย่างงี้
ใช่
อ่าแล้วก็กลับเข้าไปข้างใน
อากูก็เลยไปให้เนี่ย ถ้าไม่แต่ไม่อยากจะให้เอาหินเจียเจียกลัวมันไม่นิ่งอ่ะที่จริงให้ลงกลึงดีกว่านะไม่น่ากี่ตังค์
อืม อืม บาท อ่าห้าสิบบาทประมาณ
มันจะกลม อ่าดีกว่าหินเจียก็น่าจะได้แต่ไม่แน่ใจว่า
เบิร์ดหนึ่ง
มันจะมันจะเรียบร้อยไหมแต่ถ้าลงกลึงล้างเหมือนเมื่อกี้เขาล้างสวย
ใช่ ใช่ใช่นี่แล้วก็กลับด้าน
นะอ่า ใช่แล้วก็อากูก็กลับด้าน
ย้ายไปข้างในอ่าเราก็จะได้แกนใหม่ออกมาใช้ข้างนอก
อ่า อ่าเนี่ยไอ้แกนตัวนี้มันเคยอยู่อ่า
โอ้อย่างนี้แม่งน่ากลัวว่ะกู
ฮะ
ไปซื้อโช้คมือสองมาแม่งย้อมมางี้แน่เลยเปล่าไม่รู้
ก็ไม่แน่เขาอาจจะไม่มีใครคิดบ้างเหมือนเราก็ได้
เออ ใช่เนี่ย
เพราะว่ากูก็นั่งคิดอยู่ว่ากูจะแก้ไขไงกับโช้คนี้โดยที่เราไม่ซื้อใหม่
ดูดิ เนี่ย ดูดิ กลายเป็นโช้คใหม่ไปเลยครับน้องๆใช่
เห็นไหม อ่าเพราะตัวนี้มันจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้
เพราะว่ามันก็ไม่โดนซีลอยู่แล้ว
ไม่โดน
ไอ้ส่วนที่มันเจอใช้งานข้างนอกอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นสนิมไป
อ่าไอตัวนี้นะไอตัวนี้
ไอ้ที่มันเคยอยู่ในน้ำมันใช่ป่ะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้เราขัดปุ๊บมันอยู่ในน้ำมันก็ไม่มีผลไม่มีผลไม่มีผลเสียอะไรเราขัดให้เลี่ยมๆนะ
มันมัน ใช่ ใช่ เออ ใช่
ปุ๊บเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยลักษณะมันลักษณะมันจะ
เอาแล้วนี่ หายนะบังเกิดแล้วครับ
เนี่ย ครับก็คือดูกันดีๆเนี่ย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะแปลงได้ทุกรุ่นหรือเปล่า
อ่าแต่ไม่รู้ว่าแต่อันเนี้ยอันนี้อากูลองดูไง
ต้องลองแต่ว่า โชคดี
พอรื้อดูแล้วว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ในการกลับ
มันกลับด้านได้
อ่ามันก็เลยกลายเป็นทุนประหยัดไปนะ
อืมใช่
แล้วเดี๋ยวยังไง
อย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆนี่เป็นไง
อ่า อ่า เนี่ย กดได้ปกติแต่นี้คือมันยังไม่ดูดเพราะว่ากูยังไม่เติมมันเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปซื้อซีนี้ทำให้ดูว่า
อ่า อ่า
เราสามารถกลับแกนได้นะดีกว่าที่แบบต้องไปซื้อแกนใหม่
ใช่ ใช่ อ่ะ กดให้ดูหน่อย นี่เห็นไหม นี่ ได้โช้คใหม่ในราคา ไม่ถึง
ราคาก็
ถ้าก็เสียตั้งแต่ซีนอะ
ก็ซีแหละ
คู่หนึ่งรวมน้ำมันน่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยบาท
ซี
ไม่เกินนี้
ก็ประมาณนี้ละมั้งก็ก็ได้
อ่าซีล ซีลแท้ ซีล ซีล อ่า ตัวละร้อย
อืม
กันฝุ่นน่าจะประมาณแปดสิบบาท
ใช่
นั่นแหละประมาณนี้
จริงๆถ้าไม่ซีเรียสสวยงามมากมันก็ไม่ได้เสียอะไร
อืม
แต่เปลี่ยนก็ดีเพราะว่าเออเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพง
เปลี่ยนดีฝ่าก็เดี๋ยวก็พังอีกไง
ใช่เพราะอย่างน้อยมันมีกันฝุ่นไว้มันก็ดีอย่างน้อยมันก็รีด
ใช่
ไอ้นั่นครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
ใช่ แจมเลยครับอืม
อืม
สุดยอด
นี่ของเก่า
ไอเดีย
นี่ด้านนี้ปุ๊บ
บรรเจิด
มันเจิดไหม
นี่เห็นไหม
อ่า
ดูความต่าง
เนี่ยแกนแกนที่เขาเคยลักษณะเขาอยู่งี้ นะ
นี่
เนี่ยสองข้างเพราะมันพังสองข้างในที่ถ่ายดูทีแรก
อ่า ใช่แล้ว
กูก็แค่ไปกึงแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กึงเดี๋ยวต้องไปกึงอีก
ใช่ เอาไปลองข้างก่อนเผื่อเสียไง
แล้วก็เราก็กลับ อ่าใช่
เผื่อจะได้เสียข้างเดียว
อ่าเนี่ยปุ๊บเห็นไหม
รอบนี้ถือว่าน่าจะใช้ได้
เนี่ยพอเรากลับปุ๊บมันก็สวยปุ๊บ
อ่า
ตัวนี้ล้างเลี่ยมๆกระบอกใส่มันก็อยู่ประมาณนี้ถ้าโกเขาเนี่ย
ได้แล้ว ใช่
อ่าประมาณนี้เห็นไหม
เราก็ส่งกระบอกไปชุบต่อเป็นสีทองเหมือนเดิม
อ่า
อุ้ยปิ๊ง
อ่าปุ๊บ ถึงไม่นะก็เอางี้ก็ได้อยู่นะก็ใช้งานได้
อืม นี่ใช่
ก็เดี๋ยวไงก็
สีพ่นเอาก็ได้
อ่ารอติดตามอยู่เพราะว่ากูก็
แจม
จะเริ่มทำเรื่อยๆนะวิบากก็
โชคได้แล้วอ่า
อ่ามีมีเวลาก็เนี้ยก็จะเริ่ม
เอฟ ซี ถามมาเยอะ
อ่าตามตามพวก ล้อพวกอะไรอยู่ก็ดูว่าจะเอาใหม่หรือหาของเก่าก็หายากจัง่
ใช
ตรงวิบากเพราะเผื่อต้องต้องเสีย น่าจะหลายหนับอยู่
แพงอยู่สามสี่พันเนี่ยล้ออ่ะ
ประมาณต้องมีสี่ห้าพัน
อย่างเปลืองอ่ะ
ทั้งล้อทั้งดุมอ่ะ
ใช่ใครมีก็ส่งมาแล้วกัน
จะแพง อ่าถูกๆอ่าบอกซีหน่อยดุมวิบากอะไรพวกเนี้ยที่
บอกบอก เอฟ ซี หน่อย ใช่ทักมาใต้คอมเมนต์หน่อย
อ่า
ถ้ามีของเก่าๆ ชอบเลย
ชอบของเก่าอ่ะคืออากูพยายามจะทำที่มันแบบ
เอามา
ใช้เงินน้อยที่สุดอะนะคือถ้าใช้เงินเยอะทำไงก็ได้ซื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บมายัดยัดมันก็จบ
ใช่ อ่า ใช่
แต่เราพยายามจะเป็นแบบแนวทางแบบเราใช้งบน้อยๆ
แนวประหยัด แนวประหยัด
ทำรถขี่ได้สักคันหนึ่งอะไรเงี้ยว่ามันจะหมดเท่าไหร่แต่ดูแล้วมันก็ไม่ธรรมดาแล้วเพราะว่าล้อเนี่ยล้อหายากมาก
อ่า ใช่แล้ว <laughs> หายาก ขอบสิบสองหายาก
ใช่ล้อสิบสองหายากมาก
เรา เราอยากได้สิบสอง สิบสี่นะครับทุกคน
ใช่ใช่สิบสองสิบสี่ดุมด้วยดุมวิบาก
ใช่ปกติแล้วจะเป็นสิบเจ็ด สิบเก้า หรือว่าสิบ
ใช่
สิบแปด ยี่สิบเอ็ด อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
สิบสองอะเล็กหายาก แล้วราคาแพง ลองดูใครมีก็แบ่งๆมาใช้หน่อย
อ่าคือมันหายากจริงของมือสองเพราะว่ารถเราร่างเล็กเราไม่อยากใส่ล้อใหญ่มากที่ซื้อมาเป็น
ใช่มันปั่นไม่ไหวหรอก
ใช่ที่ซื้อมาเป็นสิบเจ็ดแหละแต่ว่ากูว่ามันไม่ค่อยเข้ากับโครงเท่าไหร่ก็เลยว่าจะเปลี่ยนมาเป็นสิบสองสิบสี่
อืม อ่า อ่า ใช่
แต่ถ้าไม่ได้จริงก็คงต้องอย่างว่านะ
มันก็จะ มันก็ มันก็ประหยัดตังค์ เดี๋ยวลองดูก่อน
ใช่ใช่ลองดูก่อนว่าเราหาได้แค่ไหน
ไปก่อน อ่า
โอเคยังไงอืมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเป็น
แจม ฝากไว้ ฝากไว้
ฝากไว้แล้วก็เป็นแนวทางเผื่อน้องๆมีโช้คพวกหัวเก่าที่มันเป็นรอย
ใช่
อย่างเงี้ย
เผื่อคาดไม่ถึง
เผื่อคาดไม่ถึงเงี้ยก็เออลองลองไปทำ
อืม มันกลับได้จริงๆ
มันกลับได้จริงเพราะกลับแล้วเนี่ย
เนี่ย ได้ละ
กลับได้แล้วจริงมัน
ประหยัดตังค์เลย
ประหยัดตังค์ใช่
ใช่
มันก็ใช้
ทีนี้ซื้อของมือสองก็ต้องระวังแล้ว เขาอาจจะกลับมาให้เรา
ใช่
เสี่ยงเสี่ยง
ก็ก็ไม่
อุ้ยแกนสวยว่ะไอ้เหี้ยแกนในมาโอ้โหไอ้สัตว์กลับแกนแม่งในให้กูซะแล้ว
ว้ายกลับให้ซะแล้วเหรอเฮ้ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีช่างคนไหนคิดลิทำนะถ้าไม่อุตริจริงหรือว่านั่นนะ
ใช่ อืม ใช่
ก็ดูแล้วก็เลยอ่ะ
อ่ะ ลองดูครับ
ลองดูลองดูอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้นะกูว่ามันใช้ได้แหละเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ที่ว่ายังไม่เติมมันเพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ซื้อซีลอันนี้มาถ่ายดูก่อน
ใช่ อ่า อ่า ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันกลับแล้วมันใช้ไม่ได้ไปซื้อซีลมันจะเปลืองตังค์ใหญ่
ใช่แล้ว
ก็เลยลองลองดูก่อนว่ามันมันเลี่ยมไหมสโตกกันเนี่ยมือลูกเนี้ยมันไม่สะดุดอะไรก็ไม่
ใช่ลื่นแจ่มเลยแจ่มเลยเนี่ย
เนี่ยไม่ไม่รั่วหรอกคิดว่าไม่รั่ว
ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ตอนมันประกอบใช้น้ำมันใส่รถเนาะ
อ่า อ่าได้โอเคงั้นฝากให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน
โอเค อ่าฝ่ายดูก่อนว่าเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนเราวิบากก็ยังทำแต่ว่ามีเวลาก็จะทำ
ใช่ กำลังปั้น ใช่
หาอะไรอยู่หาอะไรอยู่
ใช่แล้วครับผม
ถ้าแบบอยากเสียเงินเยอะๆแป๊บเดียวก็ได้ขี่แล้วแต่ว่าเราแบบจะอยากทำเป็นแนวทางแบบ
อ่า อ่า
ตามหาของเก่าก่อน
ใช่แล้ว
พยายามจะถูกๆถูกไว้ก่อนเป็นแนวทางด้วยแหละถ้าเราจริงมันซื้อก็ซื้อได้แต่ว่าเราแบบ
ใช่ถูกไว้ก่อน อ่า ใช่
มันก็ซื้อซื้อใหม่มันเหมือนใหม่หมดอะ
ไม่มี story มันไม่มี story
มันไม่เออเออมันมีเรื่องราวมันเราอยากทำให้ดูว่าอะไรที่เราประหยัดเรารีเวทขึ้นมาใหม่ได้เราก็จะทำไง
ใช่ ใช่เนี่ย ก็จะประหยัดแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
งบไม่เกินห้าร้อยบาทหรอกเนี่ย
อ่าไม่ถึงหรอกประมาณเนี้ยมันก็แพงไอ้นี่แหละพวกซีลนี่แหละ
ใช่ ซีลตัวละร้อย
อ่าเนี่ย
ราคารู้กันอยู่
นั่นแหละร้อยสองร้อยเนี่ยประมาณนี้เบ็ดเสร็จไม่เกินห้าร้อยโช้คใช้ได้ก็โอเคนะ
ใช่ ใช่
เพราะว่า ก็โอ้โหถ้าไปซื้อใหม่ก็น่าจะหลายตังค์
โอ้
ชุดนี้น่าจะหลายตังค์
ชุดหนึ่งสามพันฟา
ใช่ใช่แพงอยู่ครับโอเคสำหรับคลิปอ่า
อีพีนี้
อี พี นี้ก็อากูก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากติดตามอากูด้วยเนาะอากูคอกซิ่งครับผม
ใช่แล้ว ครับ คอมเมนต์มาด้วยใครมีล้อแบ่งๆกันใช้หน่อย
อ่าครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้ก่อน
ไปละเป็นน้ำจิ้มให้ดูก่อน
อ่าว่าทำอยู่ทำอยู่
ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ ผม
นี่ครับ